เลยนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นศึกชิงปราสาทนะครับผม หลังจากห่างหายไปหลายวันนะไม่มีวิดีโอจะอัพนะครับผม จากตอนนั้นผมกากาไปไหมผมจับได้เจ้าฟักทองนะฮะ skill ผมก็ไม่มีปัญญาอัพครับอัพได้แค่เลเวล3ครับ เปิด ผมก็ได้ เล่นได้เนี่ย วันที่1วันที่2นะครับ หินเขียวนี่ ผมเก็บซื้อตัวไหนดีนี่ไม่รู้เลยครับผม แต่ที่คิดว่าจะซื้อเนี่ยว่า ตัวนี้นะครับผมเนี่ย ทอแล้วก็ไอตัวหนึ่งนี่คิดไว้นี่ ก็น่าจะเป็น นี่ฮะ ไอ แชมเปี้ยนนะครับผม หรือจะซื้อไอทอดี ไอทอเก็บนานครับผมไม่จะเก็บนาน ร้อนครับร้อน มามีอะไรก็ออกปนครับ อัพ skill นะฮะ เราใส่ไปแค่2ยาก็พอละ โอ้โหตัวตำนานของเขาต้องเยอะนะครับผม เราจะชนะไหมโอ้ไม่ดีกว่าเงินน้อย โอ้ 60,000นี่ก็ น่าดูน่าดูน่าดูเอา น่าดู โอ้ด่านก็เล็กๆที่กำแพงนี่รอบโลก โอฟาโลลืมเห็นชิบหายไปหมด แต่มันคงจะไม่มีปัญหา มันจะเผาเรียบร้อยฮะตายหมดแน่โอ้ไม่ตายสักตัว โอ้ตัวกูมาตรฐาน ยิงลูกน้ำแข็งใส่ skill เนี่ยมี slow ใช่ไหมครับ slow ติดตัวมา ใช่ไหมครับ ก็ไม่รู้นะครับผม นี่ฮะด่านพวกก็ประมาณนี้นะครับผม ผมก็ขอโปรโมทหน่อยหนึ่งนะครับ มาเข้าลีกผมนะครับผม สมาชิกยังมีน้อยครับผม อีก1 2 3มีไม่ถึง10อ่ะ ไอคนนี้นี่เพื่อนหนูนะเนี่ยมัน ร้อนเพชรครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ ขอฝากลีกครับผม ฝากลีกนะครับผมมี 8 คน ขอฝากลีกนะครับ ขอฝากลีกนะครับผม สำหรับใครที่ไม่มีลีกก็มาเข้าลีกผมได้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ ไม่มีอะไรจะเล่น อะไรจะพูด ผม